ครั้งเมื่อเจ้าชายจันทกุมารถูกใส่ร้าย พระราชาผู้เป็นบิดา หลงเชื่อคำยุยงของอำมาตย์ใจคด รับสั่งให้จับเจ้าชายไปประหาร เพื่อรักษาอำนาจที่ตนหลงคิดว่าคือความถูกต้อง แต่แม้ในวินาทีแห่งความตาย เจ้าชายกลับสงบเยือกเย็น ไม่โกรธ ไม่แค้น และไม่หวาดกลัว พระองค์เพียงเอ่ยถ้อยคำที่สะเทือนฟ้า ไฟภายนอกเผาได้เพียงกาย แต่ไฟแห่งโทสะนั้นเผาใจให้มอดไหม้ หากเราดับมันได้ ใจเราย่อมเย็นกว่าทะเลสาบในราตรี ทันใดนั้นเพลิงแห่งกรรมลุกโชนพั่วลานประหาร แต่ท้องฟ้ากลับแปลเปลี่ยน ลมแรงพัดมาอย่างประหลาด และจากหมู่เมฆเบื้องบนมีแสงสว่างเจิดจ้า พระอินทร์เสด็จลงจากสวรรค์ตรัสว่า ผู้มีจิตมั่นในธรรม ย่อมไม่ไหม้ด้วยไฟแห่งโลกี แล้วสายฝนก็ตกลงมา ดับเพลิงให้มอดสิ้น เหลือเพียงความเย็นสงบทั่วทั้งลานหลวง พระราชาทรงเห็นดังนั้น เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตาแห่งสำนึกไหลริน พระองค์ก้มกราบบุตรพลางกล่าวว่า ลูกเอ๋ย พ่อหลงผิดไปแล้ว โปรดให้อภัยแก่พ่อเถิด เจ้าชายจันทกุมารแย้มพระโอษฐ์ด้วยความเมตตา ตรัสถ้อยคำสุดลึกล้ำว่า ผู้รู้ความผิดของตน คือผู้เริ่มต้นเดินบนทางธรรม ข้าให้อภัยทั้งหมดเพราะทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เมื่อไฟแห่งธรรม ดับไฟแห่งโลกี ใจย่อมเย็นสงบดุจแสงจันทร์ในคืนเพ็ญ และนี่คือจันทกุมารชาดกทศชาติที่ 7 แห่งพระโพธิสัตว์ผู้ทรงบำเพ็ญขันติบารมี ก่อนจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า